กราบสวัสดีนะครับผมนะอยู่กับผมบุญเรืองสล็อตนะวันนี้เราก็มากับทุน420 บาทนะกับเกมมาจองเวรของเราเหมือนเดิมนะมาจองเวรมาจองกรรมมาขออนุญาตไปที่เบท5 บาทก่อนเลยก็แล้วกันนะมายังไงพระเจ้าชาย แลดู มันมาฟองสองฟองมาอะไรนี่ไงมาฟองเดียวอีกแล้วโอ้โหพ่อหนุ่มพระเจ้าชาย ไหลหน่อยไหลหน่อยโอ้โหเหี้ย รู้จักไหมไหลอ่ะวันลงวันไหลเขายังมีเลยมึงไม่ไหลให้กูไอ้เหี้ยโอ้โหอะไรวะ มา อย่าเพิ่งเงียบนะพระเจ้าชายโอ้โห เฮ้ยฮะ ห้าก็ไม่มาภาษาจีนสีแดงก็ไม่ได้เฮ้ย มา สาม ไม่ได้ห้าก็ไม่ได้ โอ้โหสามก็ไม่ได้ห้าก็ไม่ได้อะไรวะเฮ้ย เกือบได้ มายังไง โอ้แต่ภาษาจีนสีแดงยังสวยแต่ห้าสวยกว่า มาอีกหนึ่งรอบแล้วก็สองขีดไม่มี เฮ้ย162มา โอ้ยยอดชายยอดชายว่าไม่ได้เลยนะยอดชาย โอ้พ่อหนุ่มกู สองฟอง ยังไงสองฟองอีกแล้ว เนี่ย แน่โอ้โหแตกเฉยเรียบร้อย นึกถ้าไม่แตกได้เหี้ยนะเห็นสองฟองครึ่งเมื่อกี้ โอ้โหย้อมใจมายังไง ยังไงจังหวะนี้สองขีดได้ไหลอีกหนึ่งทีแล้วอะไรสามอ่ะสามสาม โอ้โห สามอ่ะสามน่าจะมาสามอะไรพ่อหนุ่มพระเจ้าชายสามนะไอ้สามนะ โอ้โหช่องแรกนะสามนะ สามนะอีกแล้วโอ้โห ก็ดู ที่อย่างนี้ไม่มานะไปสองกลม สองกลมได้ไหลแล้วอะไรต่อภาษาจีนภาษาจีนสีเขียวไม่มีลุ้นเลยว่ะ แล้ว มาจังหวะนี้ห้าโอ้โหสามยังสวยเลย สองรอบสุดท้ายมา สองรอบสุดท้ายยังไงสองรอบสุดท้าย แตกแล้วก็ห้ากับสองห้ากับสองจังหวะนี้แล้ว สาม ดูมันเลียงไอ้ห่าเอ้ยสามพอจะจ่ายกู โอ้โหมาขออนุญาตขยับเป็ดนิดนึงนะ10 บาท โอ้โห จะมาก็ไม่มา เอ้ยเอ้ยจังหวะนี้จังหวะนี้เอ้ย ฟองสองฟองเนี่ยมาทำไม โอ้ยอดชายยอดชายยอดชายพ่อยอดชายกูพ่อยอดชายกู เฮ้ยเอาหน่อยเอาหน่อยยอดชายเอาหน่อยยอดชาย โอ้โหเงียบจัดเลยพ่อยอดชายกู มา ฟองครึ่งว่ะ
二条。
กูจะแตกเยอะนะเมื่อกี้แต่เยี่ยได้นิดเดียว ยังไงต่อยังไงพ่อยอดชายยังไงพ่อยอด ห้าขีดห้าขีด ไม่มีเลยว่ะไม่มีให้ลุ้นเลย แล้วโอ้โห วายมันก็อยู่ไกลไกล ห่างไกลความเจริญที่หายเลยมึงห่างไกลความเจริญที่หายเลยฮะ ไม่ไหลเหรอวะไม่มีอะไรเลยวะโอ้โหเหลือจะเชื่อเฮียกูคิดว่าแตกแล้วนะเมื่อกี้ โอ้โห มา
二条。
5โอ้โห เรียบร้อยแล้ววาย3ตัวจังหวะนี้มา โอ้โห เอาหน่อยพระเจ้าชาย รู้จักไหมคำว่าลงว่าไหลน่ะไอ้ห่า โอ้โห โอ้โห สงกรานต์เขายังมีวันไหลแล้วมึงก็ไม่ไหลให้กูนะไอ้เหี้ย2แล้วก็ ไม่มีคู่เลยไม่มีอะไรให้ลุ้นเลยเหี้ย หู3 3ยังสวยเลย ขาดแค่ช่องแรกอะไรวะ มึงนี่บ่อยจริงเลย3วันนี้มึงเนี่ย ยังไงยังไงเจ้าชายยังไงพ่อเจ้าชาย โอ้โหโอ้โหมาจังหวะนี้อีก อีกหนึ่งฟอง มา2ขีด2ขีด2ขีด แล้ว5โอ้โหไม่มีลุ้น โอ้โหมา200สวยจัด มาขออนุญาตขยับเบ็ดนิดนึงนะ แตกดีที่หมายเลยมึงเนี่ยมายังไงดอ เฮ้ย โอ้ภาษาจีนไม่มีลุ้นเลยว่ะ โอ้โหโอ้โห ชายพระเจ้าชายกูโอ้โหเงียบเลยพระเจ้าชายเดี๋ยวโอ้โห เฮ้ย โอ้โหมึงไหลเกิน โอ้โห มา โอ้โหเหี้ย ดูภาษาจีนก็ไม่ได้โอ้โห scatter ก็ไม่ได้ โอ้โห อย่าบอกโอ้โหเหี้ย เกินไป โอ้โหเหี้ยมึง เหี้ยขยับเป็นเบ็ดยี่แม่งลูดกูชิบหายเลยไหลยับเลยไอ้เหี้ยนี่แหละไหลไอ้สัตว์ โอ้โหพอดีกว่า เหี้ย
碰乜鬼嘢啊？碰手
หากใครชื่นชอบคลิปนี้หากใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับผมนะเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ สวัสดีครับผม
三。